สวัสดีครับผมพบกับผมเชษ ชาแนลคือเก่าเนาะครับเนาะวันนี้ก็จะพามาชม สวนเกษตรพอเพียงเนาะครับผม อ่า พอดีผมเป็นเกษตรมือใหม่นะครับผมเกษตรมือใหม่เพิ่งเรียนรู้เพิ่งหัดทำนะครับผม ก็จะพาพี่น้องมาชมเบิ่งว่าผลผลิตมันเป็นอย่างไรนะครับผม <laughs> ฝีมือของเกษตรมือใหม่นะครับผมเพิ่งลงมาทำได้ ประมาณ หกเดือนนะครับผมหกเดือน เพราะว่าแต่ก่อนก็เป็นพ่อค้าขายของอยู่ตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยครับผมอยู่กรุงเทพแต่ ที่นี่ก็หันเห อยากกลับมาอยู่บ้านอยากกลับมาใช้ชีวิตอยู่บ้านนะครับผม ก็เลยตัดสินใจทิ้งตรงนั้นมาเพื่อจะมาทำการเกษตรนะครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องมาชมกันเลยนะครับ ว่าอ่าเกษตรมือใหม่สิเฮ็ดไปได้ส่ำใดนะครับผม เรามาชมกันเลยครับผม นี่ครับผมอันนี้เป็นองุ่นสายพันธุ์ใบขนัวนะครับผมเนี่ย ปลูกแค่บ่กี่เดือนเนี่ยนะครับผมโตเร็วอันนี้ผมตัดยอดนะครับ ตัดยอดออกเพื่อจะให้เพิ่นไอออกยอดมาเป็นตัวที่นะครับออกยอดมาเป็นตัวที่เขาก็จะได้แยกแยกกิ่งออกไปนะครับผม นี่ โตเร็วมากเลยนะครับ เพิ่นก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับผมเนี่ย ให้ผลผลิตแล้วก็ อ่า เป็นพวงยังบ่ทันใหญ่ปานใดดอกครับผมพวงบ่ใหญ่ปานใดแต่ก็ลองไว้ชิมดูนะครับผม อันนี้สายพันธุ์ใบขนัวนะครับผม อ่ามีเมล็ดนะครับผมเวลามันสุกมากๆไอ้ผลจะเป็นสีแดงนะครับ อันนี้ผมลองปลูกใส่กระถางดูนะครับผมผมจะเปรียบเทียบดูว่า ปลูกใส่กระถางกับลงดินอันไหนมันจะดีกว่ากันนะครับ นี่เป็นสายพันธุ์ใบขนัวนะครับ อันนี้ก็จะมีมีแมลงมากินแน่นะครับผมแต่กะ อ่าเอาอันนี้มามามาลดลดใส่เนาะครับผมไอ อ่าหญ้าเขาเอิ้นหญ้าหยังก็หญ้าหญ้าคากับปูนะครับผมมันมันบ่แรงเนาะครับเอามาหยดหยดใส่อยู่ ก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับเนี่ย อันนี้เป็นองุ่น เอ ซี แปด นะครับผม โตเร็วเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมพาชมนะครับผม อ่าแต่ว่าต้นนี้เพิ่นจะโตช้าแน่อยู่นิดนึงนี่นะครับต้นนี้ นี่ครับแต่เพิ่นก็แตกยอดออกมาเรื่อยๆแล้วนะครับผม นี่อยังม้วนนี้เพิ่นก็โตเร็วนะครับ เนี่ยช่วงช่วงมันขึ้นมาจังซี่เฮาก็ตัด พยายามตัดยอดตัดใบออกนะครับผมเพื่อให้ ต้นมันแทงยอดออกเร็วนะครับผม ตัดออกเรื่อยๆแล้วให้ลำต้นแข็งแรงนำนะครับเนี่ย นี่ครับเบิ่ง แต่ว่าต้นนี้แบบ ไปไวกูกลัวมูกูพวกเลยครับผมต้นนี้เบิ่ง <laughs> แทงยอดไว้ไวแห้งต้นนี้เบิ่งพี่น้อง นี่ครับ ไต่โคนเพิ่นก็บ่มีหยังนะครับ มีแต่มูลขี้วัวขี้ไก่นะครับ ผมใส่ ผสมผสานกันไปนะครับ ผมก็จะเป็นการพรวนดินไปในตัวนำนะครับ จะเห็นให้ดินร่วนซุยนะครับ ผม นี่โตเร็วๆพี่น้องเบิ่ง เนี่ยเพราะว่าถ้าเราปลูกเทื่อนึงนี่ก็ เพิ่นจะให้ผลผลิตหลายปีเลยนะครับ ผมเป็นเป็นสิบปีเลยนะครับ ผมต้นองุ่นนี่ถ้าเราดูแลดีนะครับ เนี่ยเพิ่นก็แทงยอดออกเร็วๆนะครับ ผม ครับผมก็ปลูกผสมผสานหลายอย่างเนาะครับ ผมก็มีฝรั่งนำนี่เป็นฝรั่งหงเปาสือนะครับ ฝรั่งหงเปาสือก็ดกดกขนาดพี่น้องเบิ่ง ลูกก็ใหญ่เติบเลยเด้อครับเนี่ย ให้ผลผลิตใหญ่เติบแล้ว นี่ครับ เป็นฝรั่งที่ว่า เฮ็ดผลผลิตยากนะครับ ผมพอโตมานิดนึงนี่เขาเขาก็จะสลัดผลทิ้งนะครับบ่รู้ว่า สาเหตุอิหยังครับ แต่ว่าที่ที่รู้ๆมาเพิ่นก็ให้เด็ดยอดเด็ดหยังนะ บางคนก็เด็ดยอดเด็ดหยังถิ่มแต่ว่าก็สลัดผลทิ้งคือเก่านะครับ แต่ผมมองว่าส่วนหนึ่งคือเราต้องให้อาหารเพิ่นเต็มที่ ให้อาหารเพิ่นเต็มที่ค่ะอาหารเพิ่นเต็มที่ปั๊บเพิ่นได้กินอิ่มเต็มที่เนี่ยเพิ่นก็ ต้นก็จะสมบูรณ์เพิ่นก็จะบ่ไอ้สลัดผลทิ้งนะครับ ผม นี่ครับ ดกดกครับพี่น้องเบิ่ง <laughs> กะอันนี้ผมก็เป็นเกษตรมือใหม่อยู่นะครับ ผมก็ยังบ่ทันเก่งปานใดก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ พี่น้องคนใดมีความรู้อ่าอยากมาเสริมมาหยังก็แนะนำผมเนี่ยนะครับ ผม แนะนำ นี่ครับ แนะนำมาผมพร้อมที่จะรับฟังนะครับ ผมพร้อมที่จะรับฟัง พร้อมที่จะเรียนรู้อ่า ความรู้ดีๆจากพี่น้องเนาะที่เพิ่นประ เฮ็ดแล้วก็ประสบผลสำเร็จเนาะ ก็มีหยังก็แนะนำผมมาได้นะครับ ผมก็ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ผมก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผมเนี่ยด้วยนะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยด้วยครับผมสวัสดีครับ